สวัสดีทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นคลิปนี้ไหม เนี่ย คลิปเนี้ย ทุกคนดูยอดวิวดิ ซึ่งผมจะบอกประกาศเลยว่า มันเป็นยอดวิวที่เยอะที่สุดแล้วนะ เพราะว่าอะไรไหม เพราะว่าผมไม่เคยมียอดวิวแบบนี้มาก่อน อ่ะ งง เริ่มงงแล้วใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่า พวกคุณดูบัวแบบนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พวกคนดูนะ นี่ วิวเนี่ย วิวไม่ค่อยดีเลยใช่ไหม นี่ ดูดินะ วิวไม่ค่อยดีเลย ผมคิดว่า อันเนี้ย เยอะที่สุดแหละ แต่ผมคิดผิด ไม่ใช่ ยอดวิวที่ผมทำไปอ่ะ ไอเนี่ย ผมขอพูดตรงนี้เลยว่า ขอบคุณทุกคนนะ ที่ทำให้ยอดวิวเยอะขนาดเนี้ย เพราะว่ายอดวิวผมไม่เคยเยอะ และผมก็อยากทำ YouTube ทุกคนเข้าใจใช่ไหม เพราะว่า ทุกคนอะยอม ลองมาดูย้อนเยอะ ลองมาดูดิ ยอดวิวอะต่ำมากแบบต่ำมากๆอะเนี่ย ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเยอะสุดแหละ อันเนี้ยทั้งสองเนี้ย เนี่ยทุกคนดูนะ นี่ เนี่ยสองอันเนี้ย เยอะ น่าจะเยอะสุด แต่ไม่ใช่ เนี่ยนะ ทุกคนดู เนี่ย เยอะสุดแล้ว ซึ่งใช่เลย ผมจะบอกได้เลยว่าขอบคุณทุกคนนะที่ support ให้ ก็ ผมแบบตั้งใจทำคลิปมากเลยนะ ผมก็เข้าใจพวกคุณนะพวกคุณก็ตลก เดี๋ยวผมจะพยายามอัพคลิปตลกๆให้พวกคุณลองดูนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะ ขอให้ทุกคน ให้ดูแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็การกดไลค์การคอมเมนต์ด้วยนะ เพราะว่าผมไม่เคยมีใครคอมเมนต์เลย ทุกคนสังเกตสิ คอมเมนต์อะมันมีแค่สองมันส่วนที่เหลือไม่มีคอมเมนต์เลยอะดูดิ เนี่ย ผม support ทุกคนนะ ผมเข้าใจเมื่อทุกคนขำ มันจะต้องมี ผมจะสับผมบอกได้เลยว่า ผมจะให้พวกคุณกดไลค์แบบนี้ได้ก็คือว่า ผมจะอัพคลิปต่อไปจะไม่ทิ้ง ความฝันของผมแน่ เพราะฉะนั้นผมจะพยายามหาคลิปตลกให้ทุกคนดูแล้วกันนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะ ขอบคุณครับ